กราบสวีดัสสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น AK 74N ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า AK 74N กระสุน 5 เนี่ยกระสุน BS เนี่ยจะพาเรารวยขนาดไหนนะครับคนดูและ AK 74N อันนี้เนี่ยผมก็จะเอาไปเล่นในคลังแสง 30,000 นะครับคนดู เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าปืนแบบกำกำไม่ต้องแต่งอะไรมากมายมีแค่แม็ก60เซต4พอจะยิงได้สักกี่ตัวนะครับ ก่อนจะไปรับชมเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ยฝากร้านเติมเกมหน่อยครับคนดู
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน gastopup ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
โอเคครับมาครับ เกมแรกเกมนี้ดูดิว่าออกได้สักเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เฮ้ย ตรงนี้มี ตรงนี้มี ปืนมันลั่น
มีคน เขาเนี้ยมี อยู่ไกลเลย มีคนนะเว้ย
ตายหนึ่ง
ยังมีอีกเพียงสอง
สตันสตันเจ
ตายหมด
สวย
ตอนนี้เนี่ยผมก็ยิงตุยไป2นะครับ J เนี่ยยิงไป1ตอนนี้เหลืออีก1ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยน่าจะเพิ่งเกิดกัน แต่พวกผมมาเกิดก่อนน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตมั้งครับ
เออเอออยู่นี่อยู่นี่
โอเค โอเค ตายตายตาย
เราเคลียร์ของกันไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตรงเรดาร์เนี่ยเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยยิงตุยไปด้วยนะครับ
ให้ผมเจอคนอยู่วะ
หึ
อยู่นี่ มันมองหน้ามันอยู่เฮ้ย
รอแป๊บเจ เดี๋ยวไปช่วย เจระเบิดเจผมเนตระวัง
โห อุ้ย
ตาย
เพื่อติด
เรียบร้อยครับเจตุยไปแล้วเราไปดูของเขาดีกว่านะแต่ว่าเซตเขาเนี่ยก็ดีเอาเรื่องอยู่นะคนดูลีกดินี่ 30,000นะครับเนี่ยแต่ว่าเกาะ3นะครับเดี๋ยวเราเก็บของกันไปเลยละกันนะครับเดี๋ยวต้องไปเก็บอีกตัวตรงเขากระโดดอีกนะ
ตายเรดาร์ตายเพื่อนตัวหนึ่ง
ตัวนี้เนี่ยมีดีอย่างเดียวก็คือเก็บเสียงของวิกเตอร์นะครับที่แพงที่สุดละ
เต็มหน้าตุยเลยเจ
นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราไปเรดาร์กันต่อเลยดีกว่านะครับผม
คนปะอยู่ทางขวา ผ่ากระบอกปืนสีเขียว
เออนั่นน่ะ
เออ
เพื่อนระเบิด ตายหนึ่ง ยังน็อกอยู่เพื่อนอยู่ข้างล่างแน่เลย ตาย อันนี้ก็ M1 เพื่อนมาเอา M1 ตัวนี้ดิ เฮ้ยตรงนี้มีคนตายตัวหนึ่งมีศพฟรีนี่ อะไรเนี่ยเซต
เรามากดออกแล้วก็ถอนกำลังกันเลยดีกว่านะครับ
We're all winners. Un plaisir working with you.
อยู่7ตัว400,000
สองตัว เปิดเต็มข้างหน้าแล้ว
ตายสอง ตายสอง มีตัวหนึ่งข้างในมีตัวหนึ่งข้างใน ตาย ตายสามตาย
อยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องใกล้ผม ผมปาระเบิดไปปาระเบิดเข้าไปอยู่
ตัวนี้เนี่ยมันโดนระเบิดอัดหลายลูกอยู่นะครับคุณดูแต่มันไม่ตุยนะมันไม่ตุยง่ายนะมันหนังเหนียวอะไรไม่รู้อ่ะ
มันดักทางอยู่พี่รอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนแม็กเฉยเฮ้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนแม็กเฉย ตายตายตาย
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
มาแล้วพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเซตห้า
โอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ผมไม่เห็น ตายแล้ว แล้ว
เหลือตัวนอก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 
โอ้แม่ง สามแล้วนะอันนี้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวผมรี ยาว มีกระสุนด้วยหมดแล้ว เกือบไปครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เกือบไปแล้ว
อ๋ออ๋อ ตัวนอกหายตัวนอกหาย
วิ่งยาวพี่ระวังระวัง
ตายตัวนอกตายตัวนอกตาย
วิ่ง ไปถึงหน้าผมวะ
นั่นแหละไอตัวนั้นแหละนั่นแหละไอตัวนั้นแหละ
นี่ไง ยิงไม่ทันวะพี่ เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
พี่บาเจนมันอ้อมพี่ไปอยู่บาเจนมันอ้อมพี่ไปอยู่ โอ้ยเฮียโอ้เข้าหน้า
โอ้ยเฮียโอ้เข้าหน้า
ลืมแก้ตัวผมนี่
ปืนอย่างดีดเลยยิ้ว แม่งนัดแรกคือ
ผมบอกแล้วพี่
โอ้ยแตกแตกมาก
เคยก็พอพี่ต้องใช้เจ็บ พี่ต้องแก้ตัวอันดับแรก
ดูดิคนดูกระสุน5นั้นน่ะยิงมันแล้วมันเกาะ3กว่าจะล้มอ่ะคิดดูเยอะปะ
โอ้ยโอ้ยไม่พี่มิกพี่มิกพี่มิก
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
เรียบร้อยครับหมดตี้
ตายหนึ่ง ตายสอง
ดูความจังไรของมันครับเปิดและปิดตั้งไว้ด้วย
เจผมตัวแดง แก๊งปืนพกนี่หว่า วีเอส
ข้างล่างนี่หว่า
อยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่แถวตรงออกอะนะ
เอา
เมื่อกี้ผม ฮะ
เจตายแล้ว
อืมผมเพิ่งบอกเมื่อกี้ผมตายแล้ว ตอนแรกผมจะวิ่งอ่ะ <laughs> ไปกดติดเป๋าสองรอบอ่ะ หาที่ศพพอดี
โอ้โหเหี้ยเกาะห้า
เฮ้ยหลบก่อนผมอะไรนะให้โยน ที่สาม โยนอีกลูก หลบก่อน ตายหนึ่ง
สวย นี่
นี่แม็กก่อนแม่งน้อยกว่าครึ่งเลยนี่หว่า ว่าจะทำบ้าแต่ก็ว่าขี้เกียจแล้ว
ตายอีกหนึ่ง
เดี๋ยวทำให้
เปิดฟ้าก่อนดีกว่า
แกอุ๊ยอะไรวะ
6ช่องอย่างนี้
ฟาร์ม ก่อนเลยก็ได้
อือหือไอ้เหี้ย
วิ่งเคลียร์ อยากเปิดปิดกั้นเลยก็ ไม่ไอเปิดตามมือนะ
โอเค
แกพอเก็ตนะโอเค
เดี๋ยวเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่านะครับ เกมนี้ก็ได้ประมาณ 260,000 นะครับผม
ไอ้เชี่ยคนไอ้เชี่ยไอ้กูยิงบอดอยู่จบจะ
ฮะ
คนหน้าแก
เรียบร้อยครับกำลังอิ่มแต่โดนยิงตุยเสียก่อนโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากร้านเติมเกม
ไม่รู้
Gastopup ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย